จริงๆมันรายละเอียดมันยาวมากเลยอะซึ่งแบบ ซึ่งถ้าจะให้เล่าตอนเนี้ยมันก็คือคงจะยาวมากๆแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ยคือเราก็กลับมาปกติกันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าตอนนั้นมันคือการเข้าใจผิดกันถูกไหมดิว
จริงๆอ่ะคือถ้าถามว่าเหตุมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันมันเกิดจากแบบ ประเด็นเล็กๆน้อยๆมากซึ่งมันเกิดจากแบบมีคนไปคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าจะให้พูดคือดิวอยากให้จะเอากรณีดิวเป็นกรณีศึกษาไปเลยก็ได้นะคือเข้าใจไหมว่าแบบ
อ่าอ่า
ค่ะ
คือ บางคอมเมนต์ที่โอเคทางคนทางบ้านต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรแล้วก็โอเคอยากสวมวิญญาณความเป็นนักสืบอะเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์กันต่างๆนานามันก็กะอาจทำให้เกิดประเด็นขึ้นได้ซึ่งดิวอยากจะฝากบอกเลยว่าหลังจากนี้ก็คือใครก็ตามอ่ะถ้ายังไม่รู้เรื่องของใครจริงอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรไว้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
ค่ะ เออจริงๆวันนั้นเขาโกรธมากไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาโกรธมากไหมคะวันนั้น
โกรธใครโกรธ
โกรธเราหรือเปล่าวันนั้น
อ๋อก็ก็คงโกรธแหละก็คงโกรธแหละค่ะ
โกรธเพราะคอมเมนต์เหรอดิวหรือว่าโกรธเพราะอะไร
ไม่คือดิวว่าเขาอาจจะแบบว่ายังไม่เคยชินกับอะไรตรงนี้เท่าไหร่ไงแล้วก็คือก็คือไปอ่านแล้วก็โอเคตัดสินก็คือเข้าใจตามนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดิวแต่บางคนที่เขาเข้าใจผิดว่าแบบดิวซื้ออ่ะของขวัญให้คนสองคนอะไรเงี้ย
ก็นั่นไงดิวก็เลยดิวว่าดิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเป็นคำว่าเข้าใจผิดทีหลังก็เข้าใจให้ถูกก่อนแล้วค่อยเมนดีกว่าไหม
อาสาเหตุที่พี่ดิวให้ของขวัญวันวาเลนไทน์พี่ไผ่
ดิว
อะไรนะคะ
ดิวจะชี้แจงกับส่วนนั้นยังไง
ไอ้ส่วนในรายละเอียดทั้งหมดอะค่ะก็เดี๋ยวฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะใน อี พี สอง นี้นะคะจะออก on air วันอาทิตย์นี้ค่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะแบบรายละเอียดแบบ step by step เรื่องราวจะเป็นยังไงจะไปอยู่ใน อี พี สอง ของดิวอริสราเลยนะคะ
อ่ะจริงๆพอข่าวออกมามันก็เราว่าเรานอกใจ
เรานอกใจเหรอแต่ถ้าเรานอกใจเราคงไม่กลับไปดีกันหรอกตอนนี้
พี่ดิวชี้แจงสถานะกับพี่ไผ่ให้คนอื่นที่แบบเข้าใจผิดให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
โอเคสถานะดิวกับพี่ไผ่อะค่ะก็คือเป็นคนที่ ก็ คือมันคือความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ เลิกลากันไปแล้วแต่เราก็เลิกลากันไปได้ด้วยดีเนาะซึ่งในในในความสัมพันธ์นั้นนะมันก็จะมีหลายระดับแหละว่าจะดีประมาณไหนหรือดีประมาณไหนแต่ในของดิวกับเขาก็คือก็คือดีมากก็คืออย่างนั้นละกัน
คนของเราเขาเขาเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจจริงๆแล้วเขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วค่ะ
อธิบายนานไหมคะเรื่องนี้
ไม่เขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกแล้วคือหมายความว่าเข้าใจตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่ข้อดีคือเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยที่แบบไทยจ้าขนาดนั้นเขาก็เลยจะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่ที่เข้าใจกันได้
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมคะ
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมก็ ก็ตกใจนะก็ตกใจค่ะก็ตกใจ
ถือว่าแรงไหมเขาโพสต์ข้อความ
แรงแหละก็แรงแหละใช่
แต่ของขวัญที่ซื้อเหมือนกันที่ดิวมีแบบเหมือนเราเจตนาอะไรเงี้ยทำไมถึงเหมือน กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าอย่างนั้นต้องกลับไปอ่านข่าวก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะของขวัญอ่ะที่ที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นของของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะเข้าใจกันไปเอง
เรามอบในในฐานะเพื่อน
ใช่แล้วถ้าทุกคนอ่ะถ้าทุกคนดูก็คือตัวพี่ไผ่เองเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับดิวถูกไหมคือดิวไม่ได้ดูอันนั้นดิวไม่ได้เป็นคนให้เลยซึ่งหลังจากเนี้ยคือถ้ามีใครเห็นแบบแหวนคาเทียมันก็ต้องเป็นดิวทุกคนเลยใช่ปะโอเค
ค่ะ เราได้ถามแฟนเราไหมว่าทำไมไม่มาถามเราก่อนทำไมตัดสินจากคอมเมน
เออ
ไม่หรอกเพราะตอนนั้นเราทะเลาะกันเรื่องอื่นอยู่ด้วย
ต์ อ๋อ
ใช่
เอาเอาจริงเอาจริงๆเราใช้เวลานานไหมกว่าที่มันจะกลับมากลับมาดีกันอ่ะเราต้องงอเขาหรือว่ายังไงไหมดิว
อันนี้เขา
ก็เนี่ยแหละค่ะทุกอย่างนะคะก็จะไปอยู่ใน อี พี สองนะคะของดิวอริสรานะคะในช่อง YouTube ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้กลับมา happy ดีแล้ว
ตอนนี้กลับมา happy ปกติแล้วค่ะเข้าใจ
อ่ะเมื่อวานคือหวานมากค่ะคลิปมี อุ้มกันขึ้นรถโอ้ย
คือคือในคลิปว่าจริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนแค่คนเดียวถ่าย story เล่นๆเฉยๆไม่ได้แบบไม่ได้หวานอะไรเลยก็คือแค่แกล้งเล่นๆกันเฉยๆอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นแค่บันไดที่ดิวกำลังจะเดินลงแล้วดิวใส่ส้นสูงแค่นั้นเองเขาก็เลย อุ้มแล้วรถมันคือใกล้ๆคือเล่นๆแกล้งๆไม่ไม่ได้มีอะไร
หลายๆคนก็แซวว่าเดินไม่เป็นแล้วมั้ง
เขาบอกว่าเป็นเจ้า
อะไรนะ
หลายๆคนก็แซวเดินไม่
อันนั้นก็คือเวอร์เกินไป แต่ก็งงคนแซวนะ พอหวานก็แซว
เออ
พอมีประเด็นนิดนึงก็หาเรื่องให้ตีกันใหญ่เลย
อ่า
เออดีจังเลย
จริงเป็นไงบ้างกลับมารู้สึกเขาบอกว่าหวานขึ้นกว่าเดิม
ไม่หรอกดิวว่าเขาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นดิวว่าดิวว่าอ่ะถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือ ในคอมเมนต์ต่างๆนานาที่ทำให้พยายามทำให้เราเข้าใจผิดกัน ดิวก็พูดตรงๆว่ามันก็มีข้อดีนะ แต่มันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจผิดกัน แต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น เข้าใจในไลฟ์สไตล์มากขึ้น เข้าใจในโลกที่ดิวอยู่มากขึ้นว่าโลกที่ดิวอยู่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงเนาะหมายความว่าคือคนมันตัดสินใจตัดสินกันไวมากอ่ะแล้วเขาก็เข้าใจดิวมากขึ้น ซึ่งอ่ะก็ไม่ได้อยากโทษใครแต่ก็ขอบคุณละกัน เพราะว่ามันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
แล้วตอนนี้ happy มาก
ก็ไม่ได้ happy มากหรอกค่ะ แต่ก็ happy ดีค่ะ
ดิวจริงๆกับคนนี้ถ้าย้อนกลับไปอันนี้ประมาณกี่ปีแล้วฮะที่คบกันคุยกัน
คบกันเท่าไหร่ละคะ
คบกันหลักเดือนเองใช่คบกันหลักเดือนแต่คือ
อ๋อหลักเดือน
แต่คือเคยเจอกันตั้งแต่แบบ ปีสองพันสิบเจ็ดคือเจอเคยเจอกันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อน
อะไรที่ทำให้ดิวแบบว่ารู้สึกว่า จะเปิดตัวเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้ดิวเขาหลายๆคนก็อาจจะไม่เปิดอะแต่คนเนี้ยมาเปิด
จริงๆแล้วดิวไม่ได้กะจะเปิดตัวเลยอ่ะคือก็คือแค่ใช้ชีวิตปกติเลยเฉยๆแค่นี้มากกว่าแต่ก็คือเหมือนกับว่า ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดก็คือใช้ชีวิตปกติแต่ก็คือแบบ มันอาจจะทำให้ใครรู้สึกว่าเราเปิดตัวไงแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวอะไรเลยแต่ก็ไม่ได้คือเราคบใครเราก็ต้องให้เกียรติเขาอะค่ะ
กับพี่ไผ่เราก็พูดกับเขาให้เขาสบายใจก่อน
ใช่ หมายความว่า
กับพี่ไผ่ที่มันเกิด
พูดกับใครพูดกับพี่ไผ่เหรอ
ที่เดียวกันใช่
เราดิวต้องพูดกับพี่ไผ่ว่าอะไรนะคะว่า
เหมือนประมาณว่าแบบขอโทษที่แบบทำให้หลายคนเข้าใจผิด
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดขอโทษอะไรกับพี่ไผ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือได้คุยกันเรื่องข่าวแต่พี่ไผ่ก็บอกว่าพี่ไผ่มีสัมภาษณ์เหมือนกันแล้วก็พี่ไผ่ก็ตอบไปแล้วในส่วนของพี่ไผ่ใช่
ดิวกับคนนี้เราประทับใจอะไรในตัวเขา บ้าง
ก็ดิวว่าเขาก็ เขาก็เขาก็เพิ่งมาเจอโลกใบใหม่เนี้ยนะคะแล้วก็ดิวว่า
ค่ะ
เขาก็ให้โอกาสทั้งทั้งดิวด้วยแล้วก็ให้โอกาสเราทั้งคู่ได้แบบ
มัน
work on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยดิวว่ามันก็คือ
มัน มันตรงสเปคเรายังไง
ก็ดิวว่ามันทำอะไรด้วยกันก็ได้แล้วก็เข้าใจกันคือเป็นคนคุยได้
อืม
คุยคุยด้วยเหตุผลได้คุยง่าย
อ่ะ
หลายคนอิจฉาว่าสายเปย์มากเลยค่ะหนุ่มคนนี้
กับ อ่ะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้สายเปย์มาก
ก็ก็ปกติละมั้งคะปกติแหละก็ก็ที่ก็ เป็นปกติละมั้งไม่รู้
คือเปย์เป็นปกติก็เหรอ
ไม่ใช่หมายความว่าหมายความว่าหมายความว่าไม่ได้เปย์หรือว่าไม่ได้ไม่เปย์ดีว่าก็ก็คนมีแฟนเป็นแฟนกันแฟนเราทุกคนก็อยากดูแลเราใช่ไหมไม่ใช่แค่แฟนคนนี้หรอกที่ผ่านมาหรือใครๆทุกคนก็ดูแลดีๆหมดแหละ
อ่า อันเดียวกับความที่บอกว่าเหมือนเดิมอีกแล้ว step เดิมก็คือเรื่องคบแฟนไฮโซอย่างนี้อย่างนี้มีคนวิจารณ์ตลอดเวลา
ก็ ก็เราเป็นผู้หญิงอะเนาะแล้วเราก็ กว่าเราจะมีวันนี้เราก็เหนื่อยอะดิวก็ไม่ได้เลือกใครจากแบบว่าแบบว่าต้องเป็นไฮโซหรือต้องมีเงินหรอกแต่เราก็เลือกใครที่เรามองว่าโอเคเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจหนึ่งแล้วก็คลิกด้วยแล้วก็เหมาะสมกันกับเราแล้วก็อยู่ไปด้วยกันแล้วเรามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะส่วนส่วนเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือกำไรของชีวิตเราแหละซึ่งซึ่งซึ่งมันก็คือความโชคดีดีกว่า
ดิวเขาชินหรือยังกับการที่แบบเป็นแฟนของดิวอริสรา
เขาไม่ชินเลยเขาไม่ชินเลยค่ะ
เขาไม่ชินเลย
ต้องอธิบายเยอะไหมคะว่า
เขายังเขายังบอกเลยว่าถ้าวันนี้มาสัมภาษณ์นักข่าวให้ตอบคำว่า no comment ได้ไหม
อ๋อเขาเขาไม่อยากให้พูดเหรอ
ซึ่งแบบเขาก็ <clears throat> ไม่ใช่เพราะเพราะว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าอยากให้มันจบก็คือจบไปแต่เขาก็ไม่ได้รู้ไงแต่เขาก็ค่อยๆปรับตัวอะไร
แต่กับตอนที่มีข่าวเครียดกันไหมคะตัวทางพี่เขาเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ย
เครียดไหม
กับข่าวอะไร
เครียดเครียดเครียดเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนเขาเป็นข่าวแล้วเขาก็ส่งข้อความไปหา เพจใช่ไหมคะเขาส่งข้อความไปหาเพจด้วยว่าให้ลบไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็คงเครียดแหละ
ไอ้อย่างคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาแรงๆอ่ะ อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
อืมจริงๆแล้วดิวอยากบอกว่าแบบคือ คือ ด้วยนิสัยของดิวเนอะดิวดิวไม่ได้อยากบอกให้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนอะไรแต่ดิวอยากบอกบอกว่าโอเคถ้าเป็นตัวดิวก่อนที่ดิวจะพูดอะไรหรือก่อนที่ดิวจะแสดงความคิดเห็นอะไรดิวจะไม่ทำอะไรก็ตามส่งส่งไปเพราะว่าผลกระทบนั้นน่ะมันโอเคมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่มันจะบ่งบอกให้รู้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคน ทำการบ้านดีแค่ไหน
ค่ะ
ฉลาดมากฉลาดน้อยแค่ไหนแล้วเราเป็นคนยังไง
อ่ะ
แล้วแล้วสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เห็นว่าคุณค่าของเราในความเป็นคนอ่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนในการที่แคร์คนอื่นเขาดังนั้นก็คือคิดก่อนแล้วก็ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
อ่ะทำไปได้มาค่ะเห็นเราเข้าไปทะเลค่ะชุดว่ายน้ำคือแซ่บมากค่ะ
ก็ไปทะเลก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อืมอ่ะรอบนี้แบบแต่ก็บอกว่าคือฮามากแซ่บมาก
ก็ก็ใช่ก็ไปทะเลก็เต็มที่ก็ชอบทะเล
ทุกครั้งคือจัดเต็มตลอด
ใช่ค่ะก็ happy
เลือกนานไหมคะชุดแต่ละชุดเลือกนานไหมคะ
ไม่ได้เลือกนานเลยค่ะเวลาไปทั้งทริปหนึ่งก็คือแบบเอาไปแบบสิบกว่าชุดอย่างนี้เลยแล้วก็
ขนไปไว้ก่อน
แล้วก็โอเคมูดไหนอยากแต่งยังไงก็ใส่อย่างนั้น
ไอ้ที่คุณแฟนเราว่าไงบ้างคะแซ่บตลอด
ก็ ไม่ค่อยอยากให้ใส่เท่าไหร่ใช่
เขาห่วง
คือแสดงว่าเขาห่วงเขาปราม
ห่วงห่วง ห่วงห่วงใช่
เขาบอกยังไงบ้างคะดิว
อะไรนะคะ
เขาบอกยังไงบ้าง
เขาก็แบบมีบางท่าก็ห้ามทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางท่าก็ห้ามโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่าไหนที่ห้ามทำอะคะพี่
ยกขาห้าม แต่ว่างอขาห้ามอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงที่เขาห่วงเรา
ก็แบบ ก็บอกว่ามันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยใช่รูปล่าสุดที่ไปลองข้ามกำแพงที่แบบขาไขว้อันเนี้ยก็บอกว่าห้ามห้ามทำท่านี้
อย่างอย่างนี้เวลาจะโพสต์รูปอะไรต้องส่งให้เขาแบบดูก่อนไหมว่าจะจะ
ไม่ไม่ไม่แต่ก็คือแบบว่าเขาก็แบบจะไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ในบางท่าที่โพสอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องปรับลุคเพื่อเขาไหมคะลดเซ็กซี่ลง
ก็ถ้าอยากได้อย่างนั้นก็ต้องไปจีบนางเอกอย่ามาจีบนางร้ายเนาะ <laughs> ค่ะ
โอเค
อ่ะ feedback ร้องเพลงค่ะหลายคนชมว่าเสียงเพราะ
อะไรคนแบบฮือฮาว่าเออ
อีเวนต์อีเวนต์หนึ่งเดียวใช่ไหมคะพี่หวานเจี๊ยบอีเวนต์
ดิวอริสราเสียงมา
ปีหนึ่งปีแรก
แรกที่ปีหนึ่งรับครั้งหนึ่งอะยังไงคะ
ก็ลองข้ามกำแพงก็มีคนชอบก็ดีใจค่ะ
เพลงนี้คือมีแฝงในยงในยะอะไรไหม
ไม่ได้มีไม่ได้มีแฝงนัยยะอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วในวันนั้นนะคะคือจริงๆแล้วเราเคลียร์กันแล้วด้วยใช่จริงๆแล้วเหตุการณ์มันเกิดไวมากแล้วเราก็ดีกันไวมากคือข่าวมันยังไปไม่หมดเลยอ่ะเราก็เข้าใจกันแล้วในเรื่องจริงแล้วอ่ะ
จริงๆถ้าเกิดมีอีเวนต์ติดต่อมาให้ร้องเพลงโชว์งานโอเคไหมคะ
ก็ก็เขินนะแต่ก็ก็ต้องลองดูอะค่ะใช่
โอเคขอบคุณ
โอเค
โอเคไหม
ค่ะ
โอเค
อินเสิร์ตเลยค่ะ
ดูอินเสิร์ตก่อนเลย